สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มื้อนี้เมนูครัวเที่ยงนาแล้วครับมื้อนี้ เมนูเที่ยงครับ มื้อนี้คุณพ่อบอกว่าออกมาเบิ่งงัวเด้อพอดีผมก็เลยมาเฮ็ดแนวอยู่ในกินกินข้าวเที่ยงกันอยู่เที่ยงนาครับ บรรยากาศ นี่ครับได้ ปลาหมอปลาเข็งแหละครับ อยู่ในนี่ สามโตสามบาทครับ อยู่ในนี่เก้าโตครับ หกสิบบาท ครับปลาเข็งตัวใหญ่ๆมันๆเลยครับ นี่นะครับกับมีส้มต่อน ขันใบเต็มว่านนะครับ กับแตงไทยแตงนี่นะครับสิมาตำกินกับปิ้งปลาเข็งครับผม นี่ ส้มต่อนด้วยการคักยังแล้วครับ นี่ ปิ้งปลาเข็ง เบิ่งงัวนำครับมื้อนี้ ว่าได้ไปเฮ็ดเมนูกินข้าวเที่ยงอยู่เที่ยงนาครับ สามตัวสามบาทโอ้ก็พอขายแล้วก็พอ เลี้ยงขายแล้วครับ สามตัวพุ่นเนาะ ผมใส่เกลือเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครัวอันนี้ครับปัจจุบัน พอดี ไปร้านค้ามาครับเห็นปลาเข็งโอ้ยมาปิ้ง ตำทั่วตำแตงนะครับ จะสุกดีบ่แล้วเนาะ นี่จะหั่นส้มต่อนครับผม ส้มต่อน เป็นอันนี้ได้ครับ เนื้อติดซี่โครงไหมครับ มาคั่นส้มต่อน ซอย กินกับข้าวแล้วครับ โอ้ หอม หิวข้าวแล้วครับ หอมอันนี้เลย ใส่ ข้าวเหนียว อย่างหลายเลยครับ นะ เราจะปิ้งให้คักแล้วครับ มาเด้อครับมาเด้อข้าวเที่ยงกันครับ กาดเที่ยงนา อุ้ยอึดน้ำลายน้ำเหรอครับหอม นี่ไปทะย่างดีกว่า โอเคแล้วครับ อุ้ย นี่ครับส้มต่อนหั่นเรียบร้อยนี่ครับตำแตง ครับเบิ้ง ปิ้งปลาเข็งผมแหน่นี่ครับมาเด้อครับมันดีขนาดเลย นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับส้มต่อน ตำแตงปิ้งปลาเข็งครับผม เฮ้ยมาเลยครับเด้อ นี่ครับ ออกมาซ้อมมืองัวครับเพราะว่าอย่ามันออกจากคอกออกจากลวด ที่ไต่ไฟไว้แล้วครับ ดี ปลูกบวบ บวบพันธุ์ใหญ่ไว้พร้อมเด้อครับนี่ สองหน่วย หน่วยหนึ่งแก่สองสามหน่วยแก่เลยครับ แก่แล้ว พริกกระปลูกไว้พอได้กินอยู่ครับ ใส่กับส้มต่อนเลยล่ะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ผมใหญ่เด้อครับ หลายแปลงอยู่ เอาพอดีตัวคุณพ่อมากินข้าวนำกันครับคุณพ่อเลี้ยงงัว งัวกำลังมาแล้ว ครับ ปลูก สีแต่ว่ามันจะเหี่ยวแห้งหมดแล้วครับเพราะน้ำปลูกบักอื้อพร้อมครับ ปลูกแตงแตงไทยแหละครับ มาคุณพ่อมากินข้าวมาพอดีเลย ครับ ฮะ มาเฮ็ดแล้วเด้นี่ เมื่อเป็นตะยูดีแล้วไป อ้อมจักรวาลแล้ว โอ้ ผูกไว้ผูกไว้ไว้กินข้าว โอ้ยพอดีนะทาทาทาเยอะพอดีส้มต่อน <laughs> งัวบ่อยู่ครับพ่อใหญ่คุณพ่อ หน้าใกล้กันครับเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่นี่ นี่ครับเบาพุ่มแล้วครับมาปลูกมันแก้วมันเทศแหละครับมันแก้ว ปลูก อยู่ให้หน้าผมครับ เอาได้ห้อยตัวนี้ โอเลี้ยงบ่เห็นมาจักเทียเลยครับโอเลี้ยง มันตึกใส่มันเฮียแหละครับเพราะว่า ผมมาจอบอยู่เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่เถียงจักเทีย เป็นเดือนแล้วครับโอเลี้ยง บ่อยู่จักเทียแล้ว เหลือแต่นายห้อยกับกระต่ายครับผม เดี๋ยวถามคุณพ่อมากินข้าวกันครับ เอานายห้อย นายห้อยนายห้อย นายห้อย นายห้อยจ้า เอานายห้อยฮ้อนติ ครับแบบนี้อยู่มั้งนี่ครับ ข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ผมอีกแปลงหนึ่งครับ มาครับมาโอ้ยหาคุณพ่อเพิ่นยันแบบลงมาผมจะได้กินข้าวเช้าอยู่ครับหิวข้าวหิวข้าว เดี๋ยวผมจงไว้ให้อยู่ครับไอ้ปลาเองบอกส้มต่อน นะครับมามา โอ้ยหิวข้าว ถ้า ครึ่งชั่วโมงแล้วครับเป็นงัวเพิ่นยากอยู่เลยกินก่อนเลยครับ อืม
อืม ตำเลือกย้อนดุนจนมัน เหี่ยวไปแล้วครับ <laughs> ถามคุณพ่อไป มามาเถอะถึงก่อนนะครับ อย่าจ้วงออก เอาเบิดแน่นอนโอ้ไข่ผมครับ อ่า ว่ากินก่อนโอ้ไข่ อืม อืมกินจนนะครับ มันขนาด โอเลี้ยงไม่เห็นนะครับโอ้ยจะไปทางไหน โอเลี้ยง อืม อืม อืมคักแต่ว่าครับปลาเค็งมันดีขนาดเลย โอ้โหเอาไปเลยครับผมถ่าโดนแล้ว อืม งัวเพิ่นยากครับ มันปล่อยเลี้ยงธรรมชาตินะครับ เลี้ยงย่างไปน้ำพร้อมย่างงัว งัวยังบ่มาเสีย คุณน่ะส่วนชมตอนผมเป็น ตาสีครับ อืม ส้มตอน อืม ส้มตอนนะครับปิ้งปลาเค็งนะครับครับผม นี่ครับไข่ อืมน่าห้อย รายการได้มือ ครับสุกดีขนาดเลย เดี๋ยวพวก อื ครับไข่ปลา โอ้สุดยอดเลย อืม คำเขาตาเหลียกเลยครับ สุดยอด อืมปลาเข็งมันๆ ส้มตอนใส่กระเทียมพร้อมครับ หอมหัวแดงพร้อม พริกพร้อมครับ อืม โอ้ยแบบ กินพร้อมกันกับคุณพ่อครับ ถ่าอะไร เป็นสามสิบนาทีเหรอครับ อย่างครับ ป่นกับคักคือกันครับป่นปลาเข็ง ลวกผักน้ำ สุดยอด ส้มตอนครับเข้ากับคักเกลื่อนครับ อืม อืม โอ้คักคัก ตัวนี้ก็ไข่กันนะครับ อืม อืมแต่ตัวไข่ครับ ปลาเข็งนะ ส้มต่อนขั้นบ้านนี่โหคักคักครับผม เป็นเกิน เทียมหัวเลย เอาหมูแดงครับ อืมถือว่าถือว่าแซ่บหลาย ปิ้งปลาเข็งกับมัน
นี่แหละครับผม โอ้ยว่าจะถ่ายกินข้าวกับคุณพ่อครับ แต่ด่าอยู่เพิ่น ขายยากน้ำงัวครับถึงผมก็หิวข้าวเนี่ยครับ ข้าวเช้ายังได้กินอยู่ นี่ครับ ปิ้งปลาเบิดซาวบาทครับผมเบิดสามตัว อิ่มซ้ำ ถึงว่าอิ่มกับส้มต่อนอยู่แล้วครับแซ่บหลาย ครับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้า งัวจังซี่นะครับ พอดีแล้วครับก็จงให้เฒ่าพ่อเพิ่นละเดี๋ยวเพิ่นก็สิแวะลงมากินดอกครับ ปลาเข็งปลาส้มต่อน ในตลับก็ยังยังอยู่ครับ ขอบคุณหลายครับติดตามคนอีสานบ่าวเมืองครับ บ่ไหวบ่ไหวครับผม ถ้าคุณพ่อ กินข้าวอิ่มก่อนแล้วครับ มันค่ายากน้ำงัวอยู่ครับครับม่วงก็เต็มต้นครับทั้งม่วงหน่อยม่วงใหญ่ ม่วงน้ำดอกไม้ครับ ฮ้อนเอาครับผม อากาศแดดฮ้อนอยู่ดีมีแห้งกระโทนครับดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อครับเด้อช่วงนี้ก็ อยู่บ่อยู่ก็มีโรคโควิดโคหยังหัวชนไปแล้วครับ จักหน่อยก็ออกจากบ้านบ่ได้ครับกักบริเวณผมก็ได้มาอยู่ไร่อยู่นาพี่แหละครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง นะครับ กินข้าวยามเที่ยงอยู่ดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ